คำว่าดวงชะตา กับชะตากรรม ฟังดูมันจะคล้ายกัน แต่มันไม่คล้าย มันไม่เหมือนนะ ถ้าเป็นชะตากรรมนี่ก็จะเป็นในทำนองร้าย หรือดีก็ได้ แต่ดวงชะตา ดวงชะตาก็คือเส้นทางที่ถูกลิขิตไว้แล้วจากพลังอำนาจเหนือการควบคุมของมนุษย์ และมนุษย์ก็ไม่อาจฝ่าฝืนลิขิตนั้นได้ อันนั้นเป็นดวงชะตา ส่วนชะตากรรม ก็ทั้งดีทั้งร้ายนะ เรามีความเชื่อว่าชีวิตเรานั้นเหมือนมีการลิขิตมา มีการขีดเส้นมา โชคจะหวนบังเกิดขึ้นกับเราก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา และดวงชะตานั้นนำพาไป ในสมรภูมิการสู้รบ ท่ามกลางความเป็นและความตาย ทหารก็มักจะพูดกันถึงตัวอักษรที่พิมพ์สลักไว้บนลูกกระสุน เพราะมีความเชื่อกันว่าตัวอักษรพวกนี้จะส่งผลดีผลร้ายต่อชีวิตของพวกเขาได้ ลูกกระสุนปืนนั้นแม้ว่าจะไม่สามารถใช้ในการยิงต่อสู้และทำให้ชีวิตทหารรอดพ้นไปจากอันตราย แต่ในขณะเดียวกัน ลูกกระสุนปืนก็สามารถฆ่าชีวิตพวกเขาได้ทุกเมื่อเช่นกัน การมีชีวิตรอดถือว่าเป็นพลังทางด้านบวก ในขณะที่ความตายถือเป็นพลังทางด้านลบ ด้วยเหตุนี้ทหารหลายคนจะบังเกิดความไม่สบายใจนักหากปรากฏพยัญชนะหรือตัวอักษรที่เกี่ยวกับชื่อของตนเองที่อยู่ในกระสุนปืน มันอาจจะเป็นลางบอกเหตุหรือไม่ก็เป็นสัญญาณบอกความหมายอะไรบางอย่างให้รับรู้เช่นกัน นี่ พวกนักรบทั้งหลายกลัวเหลือเกินว่าในลูกกระสุนนั้นจะปรากฏพยัญชนะชื่อของตัวปรากฏอยู่ในลูกกระสุน ในภาษายิดดิชหรือภาษายิวโบราณมีคำว่า คำหนึ่งที่แปลว่าดวงชะตา ในประเพณีของชาวยิวก็ได้พูดถึงเรื่องดวงชะตาไว้ว่า พระเจ้าได้ทรงกำหนดชะตาชีวิตของมนุษย์ทุกคนไว้แล้ว ตั้งแต่ก่อนที่ท่านจะถือกำเนิดมาในครรภ์มารดา พระเจ้าได้ทรงเลือกสรรไว้แล้วว่าใครคือคู่ครองของท่าน และสุดท้ายท่านต้องแต่งงานกับผู้ใด บางคนอาจเป็นได้เพียงคนรัก แม้ว่าท่านจะรักเขามากแค่ไหน ก็เป็นได้แค่คนรักเท่านั้น แต่บางคนนั้นพระเจ้าได้ลิขิตดวงชะตาไว้แล้วให้เป็นคู่ครองของท่าน ถึงแม้ว่าท่านอาจจะไม่ได้รักเขาเลยก็ตาม สุดท้ายคู่ครองของมนุษย์แต่ละคนนั้นหาได้กำหนดด้วยตัวเองไม่ แต่อยู่ที่ว่าพระเจ้าได้กำหนดนามของคนผู้นั้นไว้เช่นใด อันนี้เป็นความเชื่อของชาวยิวโบราณได้อธิบายไว้อีกเช่นเดียวกันว่า นี่คือเหตุผลประการสำคัญว่าทำไมเราถึงถูกชะตากับคนนี้คนนั้นนัก และทำไมคนนั้น คนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่เรากลับไม่ชอบคนคนนั้นเสียเลย บางทีเราเองก็ไม่เข้าใจและไม่มีเหตุผลจะมาอธิบายในเรื่องดังกล่าว แม้แต่ความฉลาดของมนุษย์ก็ไม่สามารถตอบได้ว่าเป็นเพราะเหตุใด คงมีแต่เสียงจากพระเจ้าเท่านั้นที่ทรงล่วงรู้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าใครกันแน่คือคู่ครองที่แท้จริงของตน